ฉันคิดว่าเพลงรัก
เท่งและลูกสาวแลกกันหอมแก้มกลางร้านน่ารักมาก เป็นพ่อลูกที่สนิทกันมาก ตอนนี้น้องพ้อยอายุ 20 กว่าแล้วแต่ยังเหมือนหนูน้อยของพ่อเท่งอยู่เลย ล่าสุดลงจอเล่นละครช่องดังเรื่องแรกพลอยก็เล่นได้ธรรมชาติมาก จนแม่แม่แห่ดันหลังรัวๆ แต่ที่น่าประทับใจสุดก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่น้องได้ค่าตัวปุ๊บ ก็เอามาแบ่งให้พ่อเท่งก่อนเลย รับรู้เลยว่าเธอรักของเธอมาก
อันนี้ค่าตัวนะจ๊ะ อันนี้ค่าตัวเหรอ
ขณะที่ตอนนี้เท่งก็อายุ 58 ปีแล้ว เขาก็รับงานตลกน้อยลง เพื่อใช้เวลากับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ที่บ้านสวนนครนายก ซึ่งเท่งได้สร้างไว้เพื่อใช้พักผ่อนพร้อมพื้นที่สุดล่มลื่นบรรยากาศสบายตาน่าอยู่มากห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้และผักผลไม้ที่เท่งปลูกไว้ใช้ทำกินเอง งานนี้เพื่อนรักดูโออย่างโหน่งก็พาหลานสาวอย่างน้องบะหมี่ไปเที่ยวหาตาเท่งถึงที่ได้เห็นโมเมนต์ตาเท่งเลี้ยงหลานก็อบอุ่นมาก แต่จะฮาก็ตรงที่คนเต็มบ้านบะหมี่เรียกเท่งอยู่คนเดียว จนคนดูอดเปลี่ยนชื่อรายการให้ใหม่ว่าเท่งทำไรกันเลยทีเดียว
ทำอะไร
ตำพริกครับ
อะไร
ตำพริก
อะไร
โอ้ตำน้ำพริกครับ
เรียกว่าเพราะความใจดีขี้เล่นของเท่งนี่แหละทำให้อยู่กับหนูน้อยคนไหนน้องก็อยากเล่นกับเท่งไปหมดโดยเฉพาะน้องเจเดนลูกชายของโงเฮงที่ปู่เท่งเห่อหลานตั้งแต่ยังไม่คลอดเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ตัดภาพมาตอนนี้เจเดนโตเร็วมากแถมยังติดปู่มากเช่นกันค่ะ พ่อแม่จะพากันกลับบ้านแต่น้องก็งอแงอยากอยู่กับปู่ย่าต่อน่าเอ็นดูสุดๆ
ไป
เอาไล่ได้ไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
อยู่กับใคร
โอ้ย
ทำเอาแม่ๆที่ได้เห็นบอก แสดงว่าปู่ย่าตามใจนึกถึงน้องเมย่าเลย ที่เท่งเขาก็เลี้ยงเมย่ามาตั้งแต่อ้อนแต่ออด เมย่าก็เรียกพ่อจ๋าตั้งแต่พูดได้ทั้งสองก็สนิทกันสุดๆ แถมเมย่ายังได้ความตลกพ่อเท่งมาร้อย
ของแพงหนูกินเองเดี๋ยวพ่อจ๋าแบบโอ้โหเดี๋ยวหนูขอลองกิน
เจริญละ
มาตอนนี้น้องเมย่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสามารถด้านการแสดง ที่ลงเล่นละครมากมายหลายเรื่องแล้วน้องเล่นได้เป็นธรรมชาติสุดๆ รู้เลยว่าอนาคตสาวน้อยคนนี้ไกลแน่นอน เช่นเดียวกับน้องพลอยลูกสาวคนเล็กของพ่อเท่งที่ตอนนี้โตเป็นสาวเต็มตัวก็สวยออร่านางเอกสุดๆ ซึ่งพลอยก็เดินสายเป็นนักแสดงเช่นกันล่าสุดทำเอาหนุ่มๆอกหักทั่วประเทศ กับเรื่องราวที่ตอนนี้เธอไม่โสดแล้วคบกับแฟนหนุ่มมา3 ปีเรื่องนี้พ่อเท่งรู้พร้อมทุกคนเช่นกัน ด้านพ่อเท่งที่ขึ้นชื่อว่าห่วงลูกสาวยิ่งกว่าอะไร ก็ไม่ได้ห้ามพอเริ่มให้อิสระลูกๆแล้ว ยิ่งอย่างพลอยเองก็แบ่งเวลาได้ดีนั่นเองค่ะ จนบอกได้ว่าเท่งคือโชคดีมากที่รอบตัวเขาลายล้อมไปด้วยลูกหลาน ที่เติมเต็มความสุขในชีวิตให้เขาและภรรยาได้มากขนาดนี้ และถ้าถามว่าเท่งรักลูกๆมากแค่ไหนก็มากชนิดที่ว่าเท่งเคยบอกว่าถ้าเลือกเกิดได้ ก็อยากให้เกิดเป็นมือถือของลูกเพราะพวกเขาไม่ยอมห่างมันเลย ก็กินใจคนฟังเต็มๆรับรู้ได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เขารักลูกมาก
คุณพ่ออยากเกิดเป็นอะไร คุณพ่ออยากเกิดเป็นมือถือหนูอ่ะ เพราะหนูไม่เคยห่างมาเลยเนาะ มันนอนด้วยลูก มันคุยกับหนูทั้งคืนเลยอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือให้ครอบครัวอย่างแท้จริง และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็นเส้นทางชีวิตของเขานี่แหละ โดยเท่งเกิดมาในครอบครัวยากจน เริ่มต้นชีวิตด้วยการเล่นลิเกและปั่นสำล้อ ด้วยความขยันและมุ่งมั่นเขาจึงได้ก้าวสู่การเป็นตลก ผ่านประสบการณ์ทั้งสุขและทุกข์จนได้ร่วมงานกับ Workpoint และกลายเป็นนักแสดงตลกชื่อดังระดับประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นตลกมือทองไปแล้ว แต่เท่งกลับใช้ชีวิตสมถะ ไม่ยึดติดของแพงไม่ติดมือถือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามา เขาก็ใช้มันปูทางทุกอย่างให้กับลูก จนบอกได้ว่าผู้ชายคนนี้ คือสุดยอดทุกอย่างที่แท้ทรูค่ะ